ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมมีมีดพับทางการทหารมาให้ชมนะครับ ก็เป็นมีดพับแบรนด์ Gerber นะครับ Gerber รุ่น ศูนย์หก นะครับ เป็นโมเดล ศูนย์หก นะ ก็จุดเริ่มต้นของ ศูนย์หก นะครับ สืบเนื่องมาจากกองทัพสหรัฐนะครับ ต้องการมีดใหม่นะครับ ที่เป็นมีดที่ใช้งานได้ด้วยมือเดียวนะครับ ที่สามารถทนต่อการใช้งานในสนามรบได้นะครับ ก็สัญญาดังกล่าวนะครับ ถูกส่งไปยัง Gerber นะครับ เพื่อสร้างมีดพับ เอ่อ เพื่อสร้างมีดสำหรับกองทัพนะครับ มันต้องเป็นมีดที่ใช้งานได้ด้วยมือเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ เวลาตอนสวมใส่ถุงมือนะครับ ก็เจฟฟรีแมนนะครับ ผู้ออกแบบ ศูนย์หก เล่มนี้นะครับ ตอนนั้นเขายังทำงานให้กับ Gerber อยู่นะครับ ก็เมื่อมีการร้องขอสำหรับการออกแบบมีดพับมือเดียวนะครับ ฟรีแมนก็จำลองร่างแบบออกมานะครับ ฟรีแมนเคยเล่านะครับ เขาว่าส่วนตัวเขานะครับ เขาชอบมีดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นมีดที่มีปุ่มกดนะครับ เขาคิดว่าเขากับ Gerber สร้างมันได้นะครับ เขาจึงสร้างตัว prototype นะครับ ตัวต้นแบบออกมาสองเล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ใบเป็นใบมีดทรง drop point นะครับ ส่วนเล่มที่สองเป็นใบมีดทรงทันโตะแบบนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ให้มีปุ่มกดอยู่ด้านนอกนะครับ ก็มันทำให้เป็นมีดอัตโนมัตินะครับ อย่างเป็นทางการตัวแรกของกองทัพบกสหรัฐตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็ ศูนย์หก นะครับ ถูกสร้างได้ทันเวลาพอดีนะครับ เพื่อใช้ในสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งที่สองนะครับ หรือสงครามโค่นล้มรัฐบาลซัดดัมฮุเซนนะครับ ในสมัยประธานาธิบดี ดับเบิลยู บุช นะครับ แล้วก็ถูกใช้ในสงครามอัฟกานิสถานในเวลาต่อมาด้วยนะครับ ก็มีดแบบนี้นะครับ มันถูกพิสูจน์แล้วนะครับว่ามันมีคุณค่าสำหรับทหารในสนามรบแค่ไหนนะครับ มันเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายของทหารหาญในสนามรบนะครับ มันเป็นอาวุธที่ชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะครับสำหรับทหารที่อยู่แนวหน้านะครับ คือมันทำได้ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ ใช้ตัดเสื้อผ้าเวลาบาดเจ็บ ใช้ปอกผลไม้ ใช้ตัดถุงอาหารในสนามรบนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ถอนฟันยังได้นะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเรื่องราวของพันเอกไมค์บัคลีย์นะครับ เล่าถึงประสบการณ์ตอนที่เขาถูกส่งไปอิรักนะครับ ตอนนั้นเขามีมีดศูนย์หกกับซุปเปอร์กาวนะครับ ก็ได้สองอย่างนี้นะครับในการถอนฟันนะครับ และเรื่องราวอีกมากมายนะครับ ที่ทหารในสงครามนะครับ ได้เขียนจดหมาย เล่าถึงประสบการณ์ชี้เป็นชี้ตายในสนามรบนะครับ ไปให้เกอร์เบอร์นะครับ ก็เป็นจดหมายแนวขอบคุณนะครับ ที่สร้างมีดช่วยชีวิตพวกเขานะครับ มันเยอะมากๆนะครับ ติดตามผนังได้เลยนะครับ ก็ศูนย์หกนะครับ มันเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ ก็นับตั้งแต่ได้ดูสารคดี Discovery นะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นสารคดีการผลิตมีดพับศูนย์หกนะครับ ก็เลยชอบตั้งแต่นั้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวมีดกันนะครับ ตัวมีดมันเป็นมีดพับขนาดใหญ่นะครับ น้ำหนัก เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ออนซ์นะครับ หรือประมาณ สองร้อยสาม กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นมีดแบบมีดต่อสู้โดยเฉพาะนะครับ ด้ามมีดทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับ เป็นวัสดุชิ้นเดียวกับที่สร้างปีกเครื่องบินนะครับ ปีกอากาศยานนะครับ แล้วก็ทำสีดำมานะครับ ด้ามมีดยาว ห้า นิ้วนะครับ จนถึงส้นด้ามนะครับ มีคลิปเหน็บขนาดใหญ่นะครับ ย้ายซ้ายขวาได้นะครับ ก็เป็นมีดพับระบบล็อกแบบ button lock นะครับ มี safety นะครับ safe ได้กระทั่งตอนปิดและตอนเปิดนะครับ ปุ่ม button lock อย่างนี้นะครับ เขาทำร่องๆมานะครับ เอ่อ ทำร่องมาเหมือนเหมือนตัว safe ของปืนลูกซองปั๊มเลยนะครับ เป็นลูกซองวินเชสเตอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือลูกซองผู้ใหญ่บ้านที่ถ้าเพื่อนๆนึกนึกภาพออกนะครับ จะประมาณนั้นเลย ที่มันจะอยู่หน้าไกหรือหลังไกนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ปุ่ม button lock ปลด safe มานะครับ แล้วก็เปิดใบมีด นี่นะครับ ใบมีดยาว สามจุดหก นิ้วนะครับ ก็เป็นทรงทัน เป็นทรงอเมริกันทันโตะนะครับ ทำผิวสีดำมานะครับ ทำผิวด้านๆมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกรรมวิธีแบบแบบไหนนะครับ เป็น diamond like carbon หรือเปล่านะครับ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ใบมีดทำมาจากสแตนเลส ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นะครับ นี่ครับ ใบกึ่งหยักมาคมมากๆนะครับ คมมากๆ แล้วก็อันตรายมากๆนะครับ มันเลยถูกจำกัดด้วยกฎหมายในสหรัฐนะครับ มีดมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทหารตำรวจ และหน่วยกู้ภัยนะครับ ที่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเพื่อปกป้องคนอื่นนะครับ ก็ในสหรัฐบางรัฐนะครับ ประชาชนเลยซื้อไม่ได้นะครับ ต้องมีบัตรหน่วยงานนะครับ ถึงจะซื้อได้อย่างนะครับ ก็เป็นกฎหมายของเขานะ มีดพับอัตโนมัติอย่างนี้มันมันผิดนะครับ ในบางรัฐนะ วิธีเปิดปิดมีดนะครับ มีดจะอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะเปิดมีดนะครับ ก็เลื่อนปุ่ม safety ลงนะครับปุ๊บแล้วมันจะขึ้นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงเตือน คล้ายๆปืนเลยนะ มันจะมีสีแดงจุดแต้มแดงเตือนว่ามีดพร้อมใช้งานนะครับ มีดอยู่ในอันตรายนะครับ แล้วก็กดปุ่ม button lock มีดก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็เข้า safe อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อกันใบมีดพับนะครับ ถ้าไม่ safe มือเรากำนะครับ อาจจะไปโดนปุ่ม button lock แล้วก็ทำให้มันพับลงมางับนิ้วเราได้นะครับ ก็เข้า safe อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็กดก็ไม่มีผลนะครับ มีดไม่สามารถปิดลงได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ เป็นมีดพับสายทหารนะครับ ถึกๆ ก็ผมมี ผมได้ลองเอาไปใช้งานแล้วนะครับ ก็ได้ลองไปใช้งานทั่วไปนะครับ จะสังเกตใบมีดมีรอยแล้วนะครับ มีรอยไปตัดอะไรสารพัดนะครับ ก็ได้ลองไปใช้งานแล้วนะครับ ก็ใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้งานตัดกระดาษอะไรในในงานของผมนะครับ ก็ความรู้สึกผมนะ มีดมันมันไม่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ มีดมีน้ำหนักเยอะเถอะทะนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ความไม่คล่องตัวนะครับ เนื่องจากมือผมมันเล็กนะครับ ถ้าใส่ถุงมือผมว่าถนัดนะครับ มีดมันถูกออกแบบมาให้เพื่อใช้งานตอนใส่ถุงมือนะครับ มีดถ้าใช้งานทั่วไปคือ คือใช้งานยากนะครับ ถ้าใช้งานในการต่อสู้คอมแบทในการป้องกันตัวหรือในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ผมว่าเป็นมีดที่ที่ทำได้ดีนะครับ เป็นมีดที่ไว้ใจได้นะครับ มันสามารถปกป้องชีวิตเราได้นะครับ ในเวลาคับขันนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะ เดี๋ยวผมมีคลิปตอนใช้งานเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็มีปุ่มมีตัวทุบมานะครับ ผมชอบนะ ตัวทุบอย่างนี้นะครับ ที่มันไม่แหลมนะครับ ตัวปุ่มอย่างนี้ถ้ามันไม่แหลมผมชอบนะ เหมือนในปุ่มที่ที่ ถ้าเป็นตัวทุบกระจกนะครับ ที่มันทำ มี ทัสเตนคาร์บายติดอยู่นะครับ ที่มันแหลมๆอ่ะ อันนั้นผมไม่ชอบเลยเวลา ไปสัมผัสกับเนื้อหรืออะไรที่มันเกี่ยวนะครับ คือ คือเจ็บนะครับ <laughs> คือโดนข่วนได้เลยนะครับ ก็ถ้าแบบนี้ผมชอบนะ คือทนมากนะครับ ใช้งานได้จริงจัง ผมเอาไปทุบอิฐ ทุบ ถังลังกระดาษนะครับหนาๆก็ได้ลองใช้เลยนะครับ จะสังเกตว่ามีร่องรอยการทุบนะครับ ก็แข็งแรงมากนะครับ ไว้ใจได้เลย คือไม่จำเป็นต้องมี ไม่จำเป็นต้องทำเป็นทัสเตนคาร์บายมานะครับ แบบนี้ใช้ทุบกระจกก็ได้นะครับ ได้สบายเลย ทุบ ทุบได้ทุกอย่างนะครับ หรือผู้ประสงค์ ผู้ไม่หวังดีนะครับ เข้ามา ระยะประชิดเรานะครับ อาจจะเปิดมีดไม่ทัน ก็ใช้ ส้นด้ามทุบได้เลยนะครับ ก็นึกสภาพนะครับ ทำ ทำ ที่ทุบมาอย่างนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาผมเช็คล่าสุดนะครับ จากเว็บ Gerber นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยราวๆ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่ แล้วแต่ค่าเงินนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย นะครับ อยู่ประมาณนี้ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ
เปิดเพลงที่อะไรวะเนี่ย เอ้ยอีกด้านหนึ่งมันใช้ไม่ได้